ต้นสนฉัตรไม้มงคลฟอร์มสวย หนุนดวงปังรับปีใหม่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบไม้สน บอกเลยค่ะว่า ในพศนี้ ต้นสนฉัตรนั้นกำลังมาแรงเลยทีเดียว โดยต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้มงคล แถมยังมีความสามารถในการฟอกอากาศให้บริเวณที่ปลูก ให้มีอากาศบริสุทธิ์ได้อีกด้วย สนฉัตรเป็นพืชเมืองหนาว มีถิ่นกำเนิดเกาะนอร์ฟอล์กที่ตั้งอยู่ระหว่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกมากมาย แต่ส่วนใหญ่มักมีลักษณะคล้ายคลึงกันด้วยเอกลักษณ์ที่มีพุ่มทรงสวยสง่า รูปร่างหน้าตาค่อนไปทางตะวันตก ด้วยความหมายและความเชื่อพ้องกับความเป็นมงคลอย่างต้นสนฉัตร ซึ่งหากนำมาปลูกลงดิน สนฉัตรก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ เคยลำต้นสูงมากกว่า 6 เมตรขึ้นไป ครั้นโตเต็มที่ลำต้นจะสง่างาม แต่กิ่งแผ่ออกเป็นชั้นๆ ใบมีสีเขียวสวยงาม ไม้มงคลแฝงความหมายอันดีงาม ต้นสนฉัตรจึงได้ถูกเรียกว่า เป็นต้นไม้แห่งแรงดึงดูด ที่สะกดสายตาให้ผู้คนมองเห็นในสิ่งที่ดีงาม หากบ้านใดที่ปลูกก็จะช่วยส่งเสริมเกียรติยศและบารมี รวมถึงเกิดโชคลาภที่เป็นสิริมงคล เพราะสนฉัตรมีทรงพุ่มลักษณะคล้ายเครื่องชั้นสูงเหมือนฉัตรที่ใช้ในพิธีแห่งเกียรติยศนั่นเอง ประเทศไทยนิยมปลูกกันแต่โบราณโบราณ เป็นไม้มงคลประจำบ้าน ดูแลง่าย ใบไม้ไม่ร่วง และใช้พื้นที่ที่มีความจำกัดได้ ยิ่งหากปลูกไว้ในบริเวณหน้าบ้าน ยิ่งเรียกความสนใจจากบุคคลที่สัญจรผ่านไปมาได้เป็นอย่างดี จึงไม่แปลกใจที่ต้นสนฉัตรขึ้นแท่นเป็นไม้สนประดับชนิดหนึ่งที่มีความฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ และได้รับความนิยมนำมาปลูกเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เป็นไม้ประดับภายในบ้าน ตกแต่งรอบบ้าน และตกแต่งสวน ปัจจุบันตามโครงการหมู่บ้านจัดสรรหลายแห่ง นิยมใช้ต้นสนฉัตรกันมาก สรรพคุณอื่นๆของต้นสนฉัตร ต้นสนฉัตรไม่เพียงนิยมปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งรอบบ้าน เพื่อสร้างร่มเงา แต่ยังเหมาะแก่การปลูกในพื้นที่ที่จำกัด รวมถึงสามารถปลูกได้ดีในกระถาง ไว้สำหรับประดับอาคาร ที่สำคัญยังนำมาสกัดน้ำยาง น้ำยางจะมีกลิ่นหอม ทำเป็นเทียนไขได้อีกด้วย นอกจากนี้ เนื้อไม้ยังสามารถใช้ประโยชน์ในด้านงานก่อสร้าง และงานตกแต่งบ้าน เนื่องจากมีสีออกเหลือง ลวดลายไม้สวย แถมมีความทนทาน อยู่ได้นานหลายปีเลยทีเดียว ระดับราคาโดยเฉลี่ย หากต้นสนฉัตรมีขนาดต้นสูงไม่เกิน 1 เมตร ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อย ไล่ไปจนถึงระดับหลักหลายพัน และไต่ไปถึงราคาหลักหลายหมื่นบาท ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอายุ ความสวยงาม ขนาด และความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นนั่นเอง แหล่งซื้อขายที่สำคัญ อาทิ นครนายก ปราจีนบุรี คลอง 15 และเพชรบูรณ์เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือข้อมูลของต้นสนฉัตรไม้มงคลฟอร์มสวยที่เรานำมาเสนอให้รู้จักกันคร่าวๆ สำหรับผู้ที่รักต้นไม้และชื่นชอบความเป็นสิริมงคล และกำลังมองหาถิ่นฐานปลูกต้นสนที่น่าสนใจกับโครงการณโมแลนด์เขาค้อเพชรบูรณ์ มีพื้นที่มากกว่า 300 ไร่ ที่พร้อมให้ท่านเข้ามาชื่นชมโครงการ และเลือกลงทุนสนสวนฉัตรและสามารถสร้างฝันบ้านพักตากอากาศใกล้ชิดธรรมชาติได้อย่างลงตัว สวนสนฉัตร ณโมแลนด์เขาค้อเพชรบูรณ์